ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะและในทุกๆวันเสาร์แบบนี้นะคะ เราจะได้มาร่วมพูดคุยกันถึงเรื่องราวประวัติศาสตร์ทางการทหาร รวมถึงประวัติศาสตร์ชาติไทยต่างๆ รวมถึงในสัปดาห์นี้นะคะ เราก็จะได้มาร่วมพูดคุยกันค่ะ ถึงเรื่องราวในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองในประเทศไทยนะคะ แล้วก็วันนี้จะมาเจาะลึกลงไปนะคะถึงการที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขามาตั้งกองบัญชาการใหญ่ที่จังหวัดลำปาง เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นนะคะ ตอนนี้ดิฉันอยู่ในสายกับพลตรีสนิโรธธรรมยศ ที่ปรึกษาด้านประวัติศาสตร์การทหารของอนุสรณ์สถานแห่งชาติ สถาบันวิชาการป้องกันประเทศ ตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีครับคุณพิริยา สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะ ในหลายๆสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะอาจารย์คะ เราก็ได้มีการพูดคุยกันถึงเรื่องราวของสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ แต่ก็จะเป็นในเรื่องราวของจังหวัดกาญจนบุรีการสร้างรถไฟสายมรณะอะไรต่างๆนานา สำหรับสัปดาห์นี้ค่ะ เห็นบอกว่าจะพาคุณผู้ฟังนะคะขึ้นไปทางเหนือที่จังหวัดลำปางกันบ้างนะคะ เรื่องราวเป็นยังไงคะอาจารย์คะ
ครับ คือผมไปได้เอกสารฉบับหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นเอกสารเกี่ยวกับเรื่องของจังหวัดลำปางกับสงครามโลกครั้งที่สอง
อืม
ซึ่งถือว่าเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์เลยนะครับ
ค่ะ
ในจังหวัดลำปางเนี่ยต้องเรียนให้ทราบก่อนว่าในช่วงที่ญี่ปุ่นเนี่ยยกพลขึ้นบกเข้ามาในประเทศไทย
อืม
นะครับ ที่บางปูที่ปัตตานีที่สุราษฎร์ธานีหรือว่าส่วนหนึ่งเนี่ยที่รุกมาจากทางกัมพูชาถ้ามาทางบกนะครับ
ค่ะ
เข้ามาทางอรัญญประเทศก็เข้ามาในประเทศไทยในช่วงเดือนธันวาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ เนี่ย
อืม
ในช่วงนั้นเนี่ยคือหลังจากที่ญี่ปุ่นโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์แล้ว
ค่ะ
นะครับญี่ปุ่นก็ยกพลขึ้นบกเข้ามา พอเข้ามาในประเทศไทยแล้วเนี่ยทางรัฐบาลของจอมพลป.พิบูลสงครามซึ่งท่านเป็นนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นเนี่ย
อืม
ก็เปิดประเทศนะครับก็ยอมเปิดทางเพื่อหลีกเลี่ยงความสูญเสียของพี่น้องประชาชนคนไทย
อืม
ก็ยอมเปิดทางให้ญี่ปุ่นเนี่ยเคลื่อนทัพเข้ามาในประเทศไทยจนกระทั่งนำไปสู่การที่ประเทศไทยเนี่ยได้ประกาศสงครามกับฝ่ายสัมพันธมิตรก็คือสหรัฐอเมริกาอังกฤษฝรั่งเศสนะครับ
ค่ะ
แล้วญี่ปุ่นเนี่ยก็เดินแบ่งถ้าเกิดเรามองแผนที่ประเทศไทยนะครับ
อืม
ส่วนหนึ่งเนี่ยก็ขึ้นเหนือนะครับไปลำปางไปเชียงใหม่นู่นออกแม่แม่ฮ่องสอนไปเลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดไปทางตะวันออกก็ไปทางกาญจนบุรีไปสร้างทางรถไฟสายมรณะอย่างที่คุณปิริยากล่าวเมื่อสักครู่นะครับเพื่อเจาะเข้าไปในพม่า
ค่ะ อืม
แล้วก็จะไปทะลุไปถึงอินเดียนู่นเลยนะครับตามแผนของเขานะครับและอีกส่วนหนึ่งก็คือลงใต้นะครับลงไปทางชุมพรออกไปทางปัตตานีนู่นนะครับไปเพื่อที่จะรุกเข้าไปยึดมาลายาซึ่งก็คือมาเลเซียในปัจจุบัน
อืม
นะครับแล้วก็จะยึดสิงคโปร์ซึ่งณเวลานั้นเนี่ยก็เป็นฐานทัพใหญ่ของอังกฤษ ดังนั้นญี่ปุ่นเนี่ยเดินทัพสามทาง
ค่ะ
นะครับ
อืม
ผมก็เลยไปค้นดูเอกสารที่ขึ้นเหนือตอนแรกเราก็เข้าใจว่าญี่ปุ่นเนี่ยน่าจะไปชุมนุมพลใหญ่ ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับเพราะตามความรับรู้ของคนไทยในเชียงใหม่นี่เจริญใช่ไหมฮะยังไงก็เจริญกว่าลำปางแน่นอนแต่จริงๆแล้วไม่ใช่
อืม
ญี่ปุ่นเนี่ย มีจุดสำคัญในการเดินทัพขึ้นเหนือคือที่จังหวัดพิษณุโลก จังหวัดพิษณุโลกเนี่ยเป็นจุดจอดรถจักรไอน้ำสมัยก่อนรถไฟเนี่ยเขาจะเป็นรถหัวจักรไอน้ำใช่ไหมครับ
ค่ะ
พอวิ่งมาถึงพิษณุโลกเนี่ยตรงนั้นน่ะมันจะมีเป็นจุดใหญ่ที่เอาไว้เติมน้ำเข้าไปในหัวรถจักรไอน้ำ
อืม
พอน้ำเนี่ยมันก็จะมาหมดช่วงแถวนั้นแหละนะครับ พอจากพิษณุโลกเสร็จเติมหัวรถจักรเสร็จก็จะขึ้นไปที่จังหวัดลำปาง
ค่ะ
ลำปางเนี่ยโดยภูมิประเทศแล้วเนี่ยนะครับ
อืม
เป็นเมืองเล็กๆก็จริงแต่ว่ามันเป็นเหมือนกับปมคมนาคมปมคมนาคมก็คือจะไปซ้ายไปขวาไปล่างไปบนไปได้หมดเลย
ค่ะ
จะไปเพชรบูรณ์ก็ได้นะครับจะไปแพร่ไปน่านก็ได้ไปแม่ฮ่องสอนก็ได้ไปเชียงใหม่ก็ได้
อืม
นะครับลงมาพิษณุโลกไปตากได้หมดเลยนะทุกวันนี้ถ้าเกิดใครไปลำปางนี่ก็จะรู้ว่าลำปางเนี่ยมันจะมีห้าแยกกิโลยักษ์นะครับ
อืม
ที่มีหลักกิโลเบ้อเร่อเลยนะครับอยู่ตรงนั้นเนี่ย ก็จะเป็นจุดที่เชื่อมต่อไปได้ทุกภาค
อืม
นี่ก็คือจุดที่ทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยตั้งฐานทัพใหญ่อยู่ที่จังหวัดลำปางไม่ได้อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ค่ะ
แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยไทยเราเองเนี่ย นะครับหลังจากที่ประกาศสงครามกับฝ่ายสัมพันธมิตรแล้วเนี่ยก็ร่วมเคียงบ่าเคียงไหล่กับญี่ปุ่น
อืม
ทำการรุกเหมือนกันเราก็ยกเอากองทัพที่เราจัดตั้งขึ้นมาใหม่ชื่อว่ากองทัพพายัพนะครับ
ค่ะ
เอาไปตั้งไว้ที่ลำปางเหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นลำปางจึงมีความสำคัญมากว่ามีทั้งกองทัพญี่ปุ่นมีทั้งกองทัพพายัพของไทย
อืม
นะครับที่ไปชุมนุมพลกันอยู่ที่นั่น
ค่ะ
แล้วก็มีสนามบินนะครับของกองบินพายัพก็อยู่ที่นั่นอีก ฉะนั้น เราญี่ปุ่นเนี่ยจากลำปางเนี่ยนะครับเขาจะขึ้นไปแม่ฮ่องสอน
อืม
เพื่อจะเข้าพม่า ในขณะที่เราเองก็ร่วมมือกับญี่ปุ่นนะครับ
ค่ะ
เราขึ้นเหนือครับจากลำปางเนี่ยเราจะขึ้นออกไปเชียงตุงนู่นนะฮะเข้าไปทางพม่า นะครับเพราะว่าเราทำสัญญาหรือว่าเป็นมิตรกับญี่ปุ่นเนี่ยเราจะช่วยในการรุกเข้าไปในพม่า
อืม
โดยจะเข้าไปยึดเชียงตุง
ค่ะ
ครับแล้วก็ในที่สุดเนี่ยเราก็สามารถยึดได้นะครับเราก็เคลื่อนทัพไป โดยมีกำลังทหารจากกองทัพพายัพเป็นหลักในการเข้าไปยึดที่เชียงตุงนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยกองบินพายัพอย่างที่ผมเรียนให้ทราบตอนแรกเนี่ย
อืม
ก็อยู่ที่จังหวัดลำปางนะครับก่อนที่จะมีการจัดตั้งกองบินส่วนหน้าขึ้นไปนะครับออกไปทางแม่ฮ่องสอนไปทางเชียงราย
ค่ะ
ฉะนั้นลำปางเนี่ยก็เลยกลายเป็นเป้าหมายหลักของฝ่ายสัมพันธมิตรที่จะทำการโจมตีทางอากาศ
อืม
เพราะว่าไหนๆก็เป็นเป็นปมคมนาคมเป็นทั้งขุมกำลังใหญ่ทั้งของไทยทั้งของญี่ปุ่นแล้ว ฉะนั้นญี่ปุ่นเนี่ยก็เหมือนกับตัวล่อเป้านะตัวดึงดูดฝ่ายสัมพันธมิตรซึ่งในช่วงแรกเนี่ยนะครับปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า เนี่ยในช่วงปีสองปีแรกของสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย สัมพันธมิตรยังอยู่ในช่วงของการเสียเปรียบนะครับถูกไล่ตีถอยร่น จากพม่านี่อังกฤษก็ถอยร่นไปหมดไปจนอยู่ถึงชายแดนอินเดียแล้วก็เข้าไปในชายแดนอินเดียแล้วก็ยันกองทัพญี่ปุ่นเอาไว้
ค่ะ อืม
พอปีประมาณปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด เนี่ย สัมพันธมิตรเริ่มตั้งหลักได้สหรัฐอเมริกากระโจนเข้าสู่สงครามแล้วนะครับแล้วก็เริ่มที่จะมาตั้งฐานบินในประเทศอินเดียกับตั้งฐานบินในประเทศจีนซึ่งเราเรียกกันว่าจุงกิงนะครับจุงกิงเนี่ยปัจจุบันเราเรียกกันว่าฉงชิ่งเป็นเมืองหลวงของจีนคณะชาติของเจียงไคเชกเพราะตอนนั้นเนี่ยจีนเองก็รบกันเองด้วยระหว่างก๊กมินตั๋งนะครับคือจีนคณะชาติของนายพลเจียงไคเชกกับจีนคอมมิวนิสต์ของเหมาเจ๋อตุงนะครับหรือว่าเหมาเซตุง
อืม
ก็รบกัน
อืม
ญี่ปุ่นบุกเข้ามาก็เลยหยุดรบกันนะครับระหว่างจีนกับจีน แต่ว่าเมืองหลวงเนี่ย ไม่ได้อยู่ที่ปักกิ่ง อยู่ที่จุงกิงนะครับหรือฉงชิ่ง สัมพันธมิตรเนี่ยก็ไปสร้างสนามบินนะครับอยู่ที่จุงกิง ทำให้รัศมีการบินของเครื่องบินฝ่ายสัมพันธมิตรเนี่ย มันสามารถที่จะบินมาถึงลำปางมาถึงเชียงใหม่ได้นะครับ
ค่ะ
รวมมาถึงพิษณุโลกได้ พอสัมพันธมิตรตั้งหลักได้ครับคุณพิรยา
ค่ะ
ก็ เริ่มระดมทิ้งระเบิดในบ้านเรา ก็ทิ้งกันเรียกว่าทั้งวันทั้งคืนเลยช่วงแรกๆก็ทิ้งเฉพาะเวลากลางคืน
อืม
นะครับเพราะว่าต้องการความปลอดภัย ทิ้งเวลากลางคืนเนี่ยสมัยก่อนระบบนำร่องอะไรต่างๆมันก็ไม่แม่นยำเหมือนในปัจจุบันนะครับเพราะบินสูงด้วยเพราะว่าต้องการให้พ้นจากปืนต่อสู้อากาศยานของญี่ปุ่นแล้วก็ของไทยที่อยู่ภาคพื้นดินก็เลยต้องบินสูงลิบเมฆเหนือเมฆก็ปล่อยลงมากล่าวกันว่าเวลาเครื่องบินมาทิ้งระเบิดในประเทศไทยแล้วเนี่ยนะครับทิ้งลงมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ถูกเป้าหมายถูกเป้าหมายก็อย่างเช่นที่ตั้งทางทหารของญี่ปุ่น นะครับหรือว่าหน่วยทหารต่างๆสะพานสถานีรถไฟซึ่งเป็นเส้นทางคมนาคม
อืม
อันที่เหลืออีกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ไม่ลงหรอกครับมันก็ไปลงบ้านคนอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมด
อ๋อ ค่ะ
ผมก็ได้ไปคุยกับผู้เฒ่าผู้แก่นะครับที่อยู่ในจังหวัดลำปางท่านก็เล่าให้ฟังนะครับ คนแรกนี้ก็คือคุณบุญทองดวงมณีนะครับณเวลานี้เนี่ยท่านจะอายุเก้าสิบเอ็ดแล้วท่านเล่าให้ฟังว่าตอนที่ญี่ปุ่นเนี่ยเคลื่อนทัพมาถึงจังหวัดลำปางเนี่ยณเวลานั้นเนี่ยคน ลำปางเองก็เหมือนกับ แปลกนะครับที่อยู่ๆทหารญี่ปุ่นเดินเท้าเข้ามากันเต็มไปหมดเลย
อืม
แล้วก็มาตั้งกองบัญชาการอยู่ ก็เล่าให้ฟังว่าทหารญี่ปุ่นที่เนี่ย คือมันจะค่อนข้างแตกต่างจากทางกาญจนบุรีนะครับ ทหารญี่ปุ่นในจังหวัดลำปางในจังหวัดเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนเนี่ยถ้าเราศึกษาประวัติศาสตร์เนี่ยจะเห็นได้ว่ามีความเป็นมิตรสูงมาก มีความเป็นมืออาชีพสะอาดสะอ้านนะครับคุณบุญทองเนี่ยเล่าให้ผมฟังว่าทหารญี่ปุ่นเนี่ยพอมาถึงลำปางแล้วเนี่ย ทหารญี่ปุ่นคนใดนะพวกพลทหารเนี่ยที่ไปพูดจาแทะโลมสุภาพสตรี คนไทยในจังหวัดลำปางเนี่ย
ค่ะ
แล้วทหารญี่ปุ่นเขาจะเรียกไปแล้วก็ตบหน้าเลยนะครับ
โอ
เขามีมาตรการในการลงโทษ
้ ค่ะ
เพราะว่าเวลาที่ทหารญี่ปุ่นจะอาบน้ำเนี่ยเขาจะเดินแถวออกมา
อืม อืม
ลำปางมีแม่น้ำวังนะครับเขาก็จะเดินแถวมาแล้วก็นุ่งผ้าเตี่ยวแบบซูโม่นะครับ
อืม
ที่รัดนิดๆหน่อยๆของทหารญี่ปุ่นนะครับก็จะลงอาบน้ำกันในแม่น้ำวังแบบนั้นเลยนี่คนไทยเห็นก็อายนะครับเด็กผู้หญิงไทยเห็นก็โอ้ยวิ่งหนีกันเพราะว่ากำลังซักผ้าซักผ่อนอยู่ในแม่น้ำวัง
ค่ะ อืม อา
ทหารญี่ปุ่นมามาทีก็มาเป็นร้อยๆคนก็มาลงอาบน้ำกันนะครับเป็นที่เขินอายของคนไทยนะครับ
ค่ะ
พอหลังจากนั้นมาเนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยก็เริ่มที่จะเข้าไปอยู่ตามโรงเรียนต่างๆเช่นโรงเรียนลำปางกัลยาณีโรงเรียนบุญญาวาสโรงเรียนประจำจังหวัดนะครับ
อืม
ญี่ปุ่นเข้าไปหมดเลยเพื่อที่จะไปใช้เป็นฐานทัพในลำปางเองเนี่ยก็มีกลุ่มคนอยู่กลุ่มหนึ่งที่เราเรียกว่าขบวนการเสรีไทยนะครับณเวลานั้นเนี่ยไทยเราเนี่ยก็จะมีอย่างเช่นหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชซึ่งท่านเป็นทูตอยู่ที่อังกฤษนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าพระองค์เจ้าลำไพพันนีนะครับสมเด็จพระราชินีในรัชกาลที่เจ็ดเนี่ยท่านก็อยู่ที่อังกฤษหม่อมราชวงศ์เสนีเนี่ยท่านอยู่ที่อเมริกานะครับทั้งอังกฤษทั้งสหรัฐอเมริกาเนี่ยคนไทยที่อยู่ในอังกฤษกับสหรัฐอเมริกาก็รวมตัวกันบอกว่าการประกาศสงครามของจอมพลป.พิบูลสงครามในการต่อสู้กับฝ่ายสัมพันธมิตรเนี่ยเป็นโมฆะมันไม่ได้เป็นไปในสิ่งที่คนไทยทุกคนต้องการ
อืม ค่ะ
กลุ่มเหล่านี้เนี่ยก็เลยตั้งขบวนการเสรีไทยขึ้น
อืม
แต่ขบวนการเสรีไทยนี่ในตอนแรกที่ตั้งเนี่ยสหรัฐอเมริกาอังกฤษต่างๆเนี่ยเขาก็พยายามเอานักเรียนไทยที่เรียนอยู่ที่อเมริกาอยู่ที่อังกฤษเนี่ยนะครับก็เอาไปฝึกทหารก่อน
อืม
เอานักเรียนไทยที่อยู่ในอเมริกาไปฝึกทหารกับกองพลส่งทางอากาศหรือว่าหน่วยพลร่มนะครับ
ค่ะ
อังกฤษก็เหมือนกันนะครับก็เอาไปฝึกกับหน่วยคอมมานโดเพราะจุดประการแรกเลยคือต้องรู้ให้ได้ว่าในประเทศไทยเองเนี่ยซึ่งมันก็มีข่าวนะครับว่ามันมีการตั้งขบวนการเสรีไทยมาเหมือนกันแต่ณเวลานั้นเนี่ยมันไม่ใช่โลกออนไลน์ปัจจุบันใช่ไหมคุณวิริยา
อืม ค่ะๆอา
ไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะครับติดต่อกันก็ไม่ได้
ค่ะ
อเมริกากับอังกฤษยังพอเชื่อมกันได้แต่เสรีไทยในประเทศไทยเนี่ยเชื่อมกับใครไม่ได้เลยเพราะว่ามันอยู่ใต้รองเท้าบูทของญี่ปุ่นญี่ปุ่นยึดครองประเทศไทยเราอยู่นักเรียนไทยจากเสรีไทยเสรีไทยจากอังกฤษกับอเมริกาเนี่ยก็เลยได้รับมอบภารกิจให้มาโดดร่มนะครับโดดร่มลงในประเทศไทยเพื่อที่จะเชื่อมต่อกับเสรีไทยในประเทศไทยให้ได้เพราะได้ข่าวมาแล้วล่ะนะครับอย่างคุณควงอภัยวงศ์อย่างเงี้ยนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นผู้ใหญ่ในรัฐบาลของจอมพลป.ณเวลานั้นก็เป็นเสรีไทยด้วย
อืม ค่ะ
หรือว่าในพลตาดุนะครับซึ่งฉายาของท่านเนี่ยคือในพลตาดุเป็นตำรวจนะครับ
อืม
เป็นอธิบดีกรมตำรวจของเราในขณะนั้นก็เป็นเสรีไทยด้วยเช่นกันข่าวเนี่ยออกมาแล้วแต่การเชื่อมโยงระหว่างเสรีไทยนอกประเทศกับเสรีไทยในประเทศเนี่ยมันยังไม่เชื่อมกัน ก็เลยต้องใช้วิธีการส่งเสรีไทยเนี่ยเข้ามาโดดร่มอย่างที่เรียนได้ทราบแล้วก็มาหาทางเชื่อมต่อ ลำปางเองก็เป็นจุดปฏิบัติการของเสรีไทย
อืม
ถ้าหากใครเดินทางไปที่ลำปางณเวลานี้เนี่ยนะครับจะมีโรงงานใหญ่ๆอยู่โรงงานหนึ่งชื่อว่าเป็นเป็นโรงงานน้ำตาลไทยนะครับเป็นโรงงานผลิตน้ำตาล
ค่ะ
โรงงานน้ำตาลเนี่ยคือกองบัญชาการใหญ่ของขบวนการเสรีไทย
อืม อืม
ในการที่จะต่อสู้หรือว่ารวบรวมข้อมูลนะครับและที่สำคัญก็คือเวลาเครื่องบินของฝ่ายสัมพันธมิตรเนี่ยมาทิ้งระเบิด มันก็จะมีเครื่องบินของพันธมิตรเนี่ยของอเมริกาบ้างของอังกฤษบ้างเนี่ยที่ถูกยิงตกนะครับ
อืม
ขบวนการเสรีไทยที่อยู่ที่โรงงานน้ำตาลเนี่ย จะเป็นชุดแรกๆเลยที่จะไปถึงจุดที่เครื่องบินถูกยิงตกก่อนนะครับตกแถวแม่น้ำวังตกแถวแม่อายตกแถวอะไรต่างๆเนี่ยนะครับอยู่ในจังหวัดลำปางเนี่ยเสรีไทยจะเข้าไปถึงก่อนเพื่อที่จะไปเอาตัวนักบินเนี่ยครับที่กระโดดร่มลงมาบ้างหรือที่ติดอยู่ในซากบ้าง แล้วถอนตัวออกมาเอามาซ่อนไว้ที่โรงงานน้ำตาล เพื่อที่เมื่อญี่ปุ่นไปเนี่ยจะได้หานักบินไม่เจอละเพราะถ้าญี่ปุ่นจับได้เนี่ยไม่รอดแน่นอนนะครับญี่ปุ่นยิงทิ้งแน่นอน
อืม
ดังนั้นโรงงานน้ำตาลไทยเนี่ยจึงเป็นจุดศูนย์กลางนะครับอยู่ที่เกาะคาเป็นจุดที่เรียกว่าเชื่อมต่อเสรีไทย นักขบวนการเสรีไทยเราที่เป็นนักเรียนนอกนะครับจากอเมริกาจากอังกฤษเนี่ยก็มาลงที่นี่ด้วยเหมือนกัน แล้วก็เริ่มเชื่อมต่อ เดินทางเข้าไปที่กรุงเทพเข้าไปหาจุดที่จะติดต่อกับเสรีไทยในประเทศไทยจนในที่สุดเนี่ยขบวนการเสรีไทยสามารถเชื่อมต่อกับขบวนการเสรีไทยในประเทศได้ นะครับคราวนี้ก็เลยเป็นเรื่องเลยนะครับ หน่วยต่างๆหน่วยรบพิเศษทั้งของอังกฤษหน่วยรบพิเศษทั้งของอเมริกา ก็เริ่มส่งเสรีไทยจากภายนอกเข้ามาโดดร่มนะครับแนวแถวภาคอีสานเนี่ยลงแถวภูพาน แล้วก็มาเชื่อมต่อมีการซ่องสุมกำลัง มีเหตุการณ์อยู่เหตุการณ์หนึ่งนะครับที่ได้บันทึกเอาไว้ก็คือมีเครื่องบินของสหรัฐอเมริกาเนี่ยถูกยิงตกที่ลำปางนะครับเป็นเครื่องบินขับไล่นะครับไม่ใช่เครื่องบินทิ้งระเบิดเป็นเครื่องบินขับไล่ก็คือนักบินคนเดียวก็คงจะบินเข้ามาลาดตระเวนอะไรต่างๆเนี่ยและถูกยิงตก
ค่ะ
ณเวลานั้นเนี่ยนะครับถ้าใครเคยได้ยินชื่อจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นะครับ
ค่ะ
ซึ่งท่านก็เคยเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีของเราณเวลานั้นในช่วงสงครามโลกที่สองเนี่ยท่านยังมียศเป็นพันโท
อืม
นะครับพันโทสฤษดิ์ธนรัตน์ก็ประจำการอยู่ที่จังหวัดลำปางนี่แหละอยู่ในส่วนของกองทัพพายัพพันโทสฤษดิ์ธนรัตน์เนี่ย เรียกลูกน้องของท่านนะครับให้ขึ้นรถจี๊ป ขับไปยังจุดที่เครื่องบินถูกยิงตก
อืม
เพื่อที่จะไปชิงเอานักบิน สหรัฐอเมริกาที่ถูกยิงตกก่อนที่ทหารญี่ปุ่นจะเข้าไป
ค่ะ
เพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขายึดเมืองอยู่ใช่ไหมครับมันหูตาเป็นสับปะรดอยู่แล้วล่ะตกตรงไหนเนี่ยแป๊บเดียวก็ถึง
อืม
ทหารไทยก็รีบไปเลยครับพันโทสฤษดิ์ธนรัตน์ก็รีบนำเอาคนขับรถเนี่ยขับรถไปแล้วไปแย่งชิงไปถึงจุดที่เครื่องบินตกที่นักบินโดดร่มลงมาเนี่ยได้ก่อนแล้วรีบนำกลับมาที่โรงงานน้ำตาล
ค่ะ
เรียกว่าเส้นยาแดงผ่าแปดเลยนะครับญี่ปุ่นไปหานักบินไม่เจอแต่ญี่ปุ่นเองก็รู้ระแคะระคายแล้วว่า
อืม ค่ะ อ๋อ
ทหารไทยเองเนี่ยส่วนหนึ่งก็เป็นเสรีไทย
อา
นะครับก็เริ่มที่จะค้นหาละความมั่นใจ ของญี่ปุ่นกับไทยเราเนี่ยก็เริ่มเกิดขึ้นมากขึ้นมากขึ้น
ค่ะ
อีกหน่วยงานหนึ่งที่ถ้าจะไม่เอ่ยเลยไม่ได้เลยนะครับเสรีไทยเนี่ยก็คือเจ้าหน้าที่ของกรมป่าไม้นะครับเจ้าหน้าที่ในป่าไม้เนี่ยนะครับในพื้นที่จังหวัดลำปางเนี่ย
อืม
กล่าวกันว่าเจ้าหน้าที่ป่าไม้เนี่ยเกือบทั้งหมดเลยนะครับคือเสรีไทยทั้งหมดเลยเพราะเจ้าหน้าที่ป่าไม้เนี่ยเขาจะเข้าไปในป่า
ค่ะ อืม
นะครับเข้าไปในป่าเข้าไปดูเรื่องการตัดไม้ทำลายป่าอะไรต่างๆเหล่านี้
ค่ะ
ก็ใช้จังหวะที่ตัวเองเข้าไปในป่าเนี่ยไปเชื่อมต่อกับกระบวนการเสรีไทยจากต่างประเทศที่กระโดดร่มลงมาในป่าในพื้นที่ต่างๆฉะนั้นเจ้าหน้าที่ป่าไม้เนี่ยถูกจับตามองนะครับในขณะที่เจ้าหน้าที่ทหารก็ถูกจับตามอง
อืม
โรงงานน้ำตาลที่เกาะคาก็โดนจับตามอง
อืม
ฉะนั้นณเวลานี้เนี่ยทุกคนเริ่มลำบากนะครับ เพราะการขยับตัวต่างๆต้องไม่ลืมว่าลำปางนี่คือกองบัญชาการใหญ่ของญี่ปุ่นนะครับ
ค่ะ
หูตาของญี่ปุ่นนี่เป็นสับปะรดเลย
อืม ค่ะ
ก็มันก็เลยเกิดเหตุการณ์หลายเหตุการณ์ขึ้นตามมาอย่างเช่นยุทธเวหาเหนือน่านฟ้าลำปางนะครับ
อืม
ซึ่งเครื่องบินของฝ่ายสัมพันธมิตรเนี่ยในบันทึกเนี่ยบันทึกเอาไว้ว่าเป็นเครื่องบินขับไล่
อืม
นะครับรุ่นมัสแตงเนี่ยที่ใครเคยอ่านหนังสือสงครามจะรู้ว่ามัสแตงนี่มันเป็นเครื่องบินขับไล่ที่ทันสมัยมาก
ค่ะ
นะครับยี่สิบเอ็ดลำบินเข้ามาเหนือน่านฟ้าลำปางฝ่ายเรามีกองบินพายัพอยู่ตรงนั้นเรามีห้าลำครับและเป็นเครื่องบินของญี่ปุ่นด้วยนะครับซึ่งก็ต้องยอมรับว่าสมรรถนะมันก็เทียบกับมัสแตงของอเมริกาเขาไม่ได้
อืม อืม อืมค่ะ
แต่ห้าลำของเราเนี่ยนะครับก็ขึ้นไปสู้กับยี่สิบเอ็ดลำ
โอ้
ภายหลังมานะครับมีการค้นคว้าเอาหนังสือของสหรัฐอเมริกามานะครับก็กลายเป็นว่าเวลามันบินอยู่บนท้องฟ้าเนี่ยนะครับต่างคนต่างก็นับกันเนาะเรานับกันมันยี่สิบเอ็ดกับห้าสู้กันไปเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็นับเขาผิดนะครับเขานับเราได้แปด
อือฮึ ค่ะ
ครับจริงๆเรามีห้า
อ๋อ
เราก็นับเขาได้ยี่สิบเอ็ด
ค่ะ
จริงๆแล้วเขามีสิบเจ็ด
อ๋อ
นะครับ
ค่ะ
มันก็คงอยู่บนท้องฟ้าแหละนะครับก็บินกันสู้กันอุตลุด
ค่ะ อืม
มีผู้เล่าให้ฟังว่าคนลำปางเนี่ยออกมายืนกันเต็มถนนเลยครับ นะครับแล้วมองบนท้องฟ้าเหมือนกับดูงานมหกรรมอะไรสักอย่างนึง
อ๋อ ค่ะ
เพื่อที่จะดูเครื่องบินของเราเนี่ยห้าลำต่อสู้กับเครื่องบินสิบเจ็ดลำของสหรัฐอเมริกา
อืม
นะครับแล้วก็เป็นไปตามคาดหมายครับเครื่องบินเขาก็ดีกว่าเราเร็วกว่าเราจำนวนมากกว่าเรา ฝ่ายเราเนี่ยทั้งห้าลำก็ถูกยิงตกหมด นะครับแล้วก็เมื่อไม่นานมานี้แต่ว่าเราเนี่ยสามารถยิงเขาตกด้วยนะครับเราสามารถยิงเขาตกได้หนึ่งลำนี่ถือว่าสุดยอดมากนะครับ
อืม ค่ะ
ก็ตกแถวแถวม่อนพญาแช่ที่ลำปาง
อืม
แล้วก็เมื่อไม่นานมานี้นะครับประมาณ สองสาม เดือนที่แล้วเนี่ยสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาร่วมมือกองทัพอากาศไทยเขามีหน่วยอยู่หน่วยหนึ่งนะครับของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเวลาทหารของเขาที่เสียชีวิตในสมรภูมิใดก็ตามในเวียดนามในลาวในเกาหลี ในฝรั่งเศสช่วงสงครามโลกครั้งที่สองอะไรต่างๆเนี่ยก็จะมีหน่วยงานเนี่ยจะพยายามไปค้นหากระดูกนะครับ
อืม
ซาก ของนักบินที่ยังเหลืออยู่
ค่ะ อืม
เพื่อที่จะนำเอากลับไปประเทศของเขา
อืม
เพราะนี่คือขวัญและกำลังใจผมเคยไปเยี่ยมหน่วยนี้ของเขานะครับหน่วยนี้กองบัญชาการใหญ่อยู่ที่ฮาวาย นะครับเมื่อประมาณ
อา
เจ็ดแปด ปีที่แล้วเนี่ยผมได้ไปดูหน่วยนี้ เขาก็ทำหน้าที่เป็นเหมือนนักวิทยาศาสตร์เลยนะครับเป็นห้องแลบใหญ่โตเลย เวลาเขาได้รับการไปแจ้งว่าเขาไปเจอกระดูกนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์ที่เป็นทหารสหรัฐนะครับเนี่ยเพราะว่าเป็นพวกเครื่องหมายอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่สูญหายไปตามกาลเวลา
ค่ะ
หน่วยนี้เขาจะเข้าไปที่พื้นที่เลยครับ แล้วก็ไปค้นหาจนกระทั่งได้กระดูกนะครับแล้วก็ไปพิสูจน์
อืม
ดี เอ็น เอ ก่อนว่าเป็นคนผิวขาวหรือเป็นคนผิวเหลืองอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ในประเทศไทยเราก็เหมือนกัน
ค่ะ
เครื่องบินลำที่ถูกยิงตกเนี่ยสหรัฐอเมริกาเขาพยายามสืบค้นนะครับเพื่อที่จะเอากระดูกของนักบินเนี่ยกลับไป
อ๋อ
ตอนนั้นเนี่ยเขาไปสืบจนถึงคุณยายท่านหนึ่งนะครับ อายุแปดสิบกว่านะตอนที่เครื่องบินตกเนี่ยแกอายุประมาณสัก ห้าขวบหกขวบเองมั้งครับแกเล่าให้ฟังว่าเครื่องบินถูกยิงตกเนี่ยคุณพ่อเนี่ยเนี่ยก็เข้าไปดู
อ๋อ
แล้วก็เครื่องบินมันทิ่มลงไปบนพื้นดินนะฮะมันหัวปักลงนะฮะ
ค่ะ
มันก็ระเบิด
อ๋อ
ซากศพก็คงหายไปหมดละแต่ก็ยังคงหลงเหลือซากศพอยู่
อืม
คุณพ่อของคุณยายท่านเนี้ยก็คนไทยนะฮะก็เลยเอาศพออกมาเผา นะครับเผาตามพิธีบ้านเราอะนะครับ
อืม ค่ะ
กระดูกก็กระจัดกระจายหมดแล้ว
อืม
แต่โชคยังดีครับที่ยังเหลือฟันนะครับสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาจัดพิธีนำเอาฟันที่เหลือของนักบินเนี่ยกลับไปบ้านเขาเลยนะครับ และ
อ๋อ
คลุมธงชาติอย่างดี
ค่ะ
ผมเคยถามทหารอเมริกันว่าทำไมต้องมีโครงการนี้เขาบอกว่า
อืม
เราจะไม่ทิ้งใครไว้เบื้องหลังครับไม่ว่าคุณจะเสียชีวิตไปห้าสิบปีหกสิบปี
อ๋อ
ครอบครัวของคุณก็จะต้องได้รับกระดูกกลับไปที่บ้านของคุณนะครับ
อืม
อันนี้ก็คือเรื่องราวนะฮะที่ที่อเมริกาเนี่ยเพิ่งมานำกลับไปเลย
ค่ะ
แล้วมีใส่โลงอย่างดีมีธงชาติสหรัฐอเมริกาคุมอย่างสมเกียรติ
อืม อืม
ขึ้น เครื่องบินกลับประเทศของเขา
อืม
อันนี้ก็เป็นวีรกรรมที่เกิดขึ้นนะครับที่จังหวัดลำปางแล้วก็ยังมีอีกหลายครั้งที่เครื่องบินของสหรัฐอเมริกามาถูกยิงตก
อืม ค่ะ
แถวลำปงลำปางเนี่ยนะครับ
อืม
ก็ตกหลายครั้งมาก
อืม
นี่ก็คือเรื่องราวที่เราพยายามขุดค้นนะครับพยายามจะเข้าไปเพื่อที่จะรื้อฟื้น นะครับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นที่ลำปางที่ลำพูนที่เชียงใหม่
อืม อืม
แล้วก็ถ้าเกิดมีอะไรคืบหน้าขึ้นมาอีกนะครับ
ค่ะ
เราก็จะนำมาเสนอกับคุณผู้ฟังแล้วก็มาเล่าให้คุณปิริยาได้รับฟังต่อไปครับผม
อืม ได้เลยค่ะ นี่ก็คือเรื่องราวร่องรอยประวัติศาสตร์นะคะ ที่ยังมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนี่ก็ยังคงหลงเหลืออยู่นะคะ แล้วก็มันก็ไม่สามารถที่จะลบเลือนไปได้ตามกาลเวลานะคะ ถ้าเราไม่ได้นำกลับมา รื้อฟื้นความสำคัญต่างๆนะคะวันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณนะคะพลตรีสันนิโรธธรรมยศที่ปรึกษาด้านประวัติศาสตร์การทหารของอนุสรณ์สถานแห่งชาติสถาบันวิชาการป้องกันประเทศค่ะที่ได้มาร่วมพูดคุยให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสำหรับวันนี้ค่ะก็หมดเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้วหากคุณผู้ฟังต้องการจะติดตามรับฟังรายการย้อนหลังสามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
วัคซีนโควิด สิบเก้า จะช่วยสร้างภูมิต้านทานให้กับประชาชน หากติดเชื้อจะลดความรุนแรงของการป่วยและการเสียชีวิต รัฐบาลได้จัดหาวัคซีนให้กับทุกคนฟรี โดยเป็นการฉีดด้วยความสมัครใจ และจะทยอยฉีดให้ตามลำดับความเสี่ยง วัคซีนเพื่อสังคมไทย สู้โควิด
กองทัพไทย หัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตรา พระศาสนาจะเทิดทูนไว้ ปกป้องแผ่นดินแม้สูญสิ้นลมหายใจ เอกราชชาติไทยขอมอบไว้ให้ประชาชน ทุ่มเทกายใจพัฒนาพาชาติมั่นคง ใต้ธงไตรรงค์ประชาชนสุขสดใส จะแน่วแน่แก้ไขสิ่งผิดเพื่อชีวิตใหม่ สืบสานไว้ปณิธานด้วยความพอเพียง ขอสืบสานรักษาและต่อยอด ส่งอ้อมกอดรักแท้แด่ชนรุ่นหลัง ขอทำดีด้วยหัวใจให้เป็นพลัง สร้างความหวังด้วยความรักและสามัคคี กองทัพไทย หัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตรา รักษาไว้ในเกียรติศักดิ์ศรี ทุกลมหายใจเพื่อไทยทั้งชาติเป็นราชพลี ด้วยสัจจะนี้จากกองทัพไทยให้ประชาชน ขอสืบสานรักษาและต่อยอด